างรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับได้นำพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีสวด เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาให้ทรงหายจากอาการพระประชวร ที่ศาลาการเปรียญวัดนิโรธสังฆารามอำเภอเมืองจังหวัดยะลาร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดยะลาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาโดยมีนายอำนาจชูทอง <coughs> รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยพระเทพวชิรนายกเจ้าคณะจังหวัดยะลาประธานฝ่ายสงฆ์นำพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์และพระสงฆ์นิกรจังหวัดยะลาทั้งส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจประชาชนชาวยะลาซึ่งได้พร้อมใจสวมใส่เสื้อโทนสีส้มร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า พัชรกิติยาภาให้ทรงหายจากอาการพระประชวรโดยเร็วด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าและแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ค่ะขณะที่ในส่วนของพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะก็ได้กำหนดให้วัดต่างๆของพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเป็นพิเศษต่อจากการสวดมนต์ทำวัดเช้าและทำวัดเย็นเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเป็นประจำทุกวันค่ะในช่วงของเวลา 16 นาฬิกาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ
เช่นเดียวกับที่วัดไซงามเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับนางเลขาสุวรรณชาตรีวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระองค์ท่านที่ทรงพระประชวรมีพระครูปลัดยอดโดมสิริปยะโยเจ้าอาวาสวัดไซงามนำพระสงฆ์ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักเรียนและประชาชนเข้าร่วมในพิธีครับ